ไม่รู้ไม่ได้แล้ว หลายคนถามพี่ปลาว่าโอ้โหพี่ปลาตอนนี้นะอยากจะบำรุงหัวใจแล้วก็เนี่ยกินของหวานเยอะน้ำตาลในเลือดก็จะสูงขึ้น สิ่งหนึ่งที่อยากจะทำก็คือมีสมุนไพรหรือต้นไม้หรืออะไรที่บ้านที่ปลูกง่ายๆแล้วเรารู้จักทานได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าปลอดภัยมากกว่าที่เราจะทานยาอยู่บ่อยๆ วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบนั้นแต่เราจะทำอย่างไรเนี่ยถ้าเรามีสมุนไพรตัวหนึ่งแล้วเรียกว่าช่วยในการบำรุงหัวใจและก็ลดน้ำตาลในเลือดของเราได้มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยถ้าเราพูดถึงใบเตยทุกคนคงจะรู้จักเพราะเราทำขนมสีที่สวย แล้วก็กลิ่นที่หอมทำให้ขนมของเราน่ารับประทานแต่จะดีไหมถ้าเรามารู้จักสมุนไพรก็คือใบเตยมากกว่านี้ว่าใบเตยมีประโยชน์มากมายและที่สำคัญเราอากาศร้อนๆหูตอนนี้ร้อนมากเราสามารถทำน้ำธรรมดาเนี่ยต้มกับใบเตยแล้วเก็บแช่ตู้เย็นไม่ต้องใส่หวานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง แล้วเรามาดูซิว่าโอ้โหสรรพคุณของน้ำใบเตยมีประโยชน์อย่างไรมาฟังพร้อมพี่ปลาเลยแน่นอนใบเตยโอ้โหไม่อยากจะบอกเลยว่าเตยหอมเนี่ยสามารถใช้เพื่อสุขภาพของเราได้มากมาย เรามาดูเลยว่าประโยชน์ของใบเตยมีอะไรบ้าง 1. ช่วยบำรุงหัวใจพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าสรรพคุณของใบเตยมีส่วนช่วยบำรุงหัวใจและเพิ่มกำลังวังชาเนื่องจากเป็นพืชรสเย็น ใช้น้ำเรียกว่าสกัดแบบดื่มมาแบบเข้มข้นจะทำให้เรารู้สึกชุ่มชื้นแก้กระหายทำให้หัวใจเต้นปกติลดความเครียดและทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลาย ด้วยการนำเอาใบสดไปคั้นน้ำให้ได้ประมาณ 2-4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็รับประทานทันทีหรือผสมน้ำอุ่นและน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยเพื่อเติมความอร่อยให้มากขึ้น อยากบำรุงหัวใจก็ต้องทำน้ำใบเตยเย็นๆเข้าตู้เย็นไว้อะแต่ที่สำคัญอย่าใส่น้ำตาลมากอันนี้สำคัญมากๆข้อที่2ใบเตยใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดแน่นอนใบเตยเป็นพืชที่ปราศจากน้ำตาลและการดื่มชาใบเตยสามารถช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าโอ้โหมันเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานสามารถนำไปชงดื่มได้ทุกวันโดยก่อนที่จะนำไปชงให้นำใบเตยหอมหั่นเป็นชิ้นๆแล้วตากแดดจนแห้งจากนั้นสามารถนำไปชงกับน้ำร้อนจิบเป็นชาดื่มต่อเนื่องประมาณ1เดือน จะช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้น แล้วข้อถัดมาคืออะไรประโยชน์ของใบเตย 3. บำรุงสมองแก้อ่อนเพลีย ยุคนี้ตอนนี้หลายคนนี่เหนื่อยแล้วก็อากาศมันร้อนสภาพจิตใจการรับข่าวสารฟังข่าวสารมากๆเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มน้ำใบเตยเย็นๆแต่อย่าหวานมากนะคะพี่ปลาย้ำเลยไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้เพราะกลิ่นหอมกับน้ำใบเตยจะช่วยให้เราสดชื่นแน่นอนเลย เตยหอมมีสารที่ช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายช่วยแก้การอ่อนเพลีย บำรุงประสาทและสมองได้ดีมากทำให้มีชีวิตชีวาสดใส หลังจากตื่นนอนตอนเช้าไม่งัวเงียหรือรู้สึกไม่สดชื่นในระหว่างวัน ด้วยการดื่มน้ำใบเตยเป็นประจำวันละ 1-2 แก้ว โดยใช้การคั้นสดหรือชงเป็นชาที่ได้จากใบแห้งก็ให้ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า สมองตื่นตัว เพิ่มสมาธิและบำรุงระบบประสาทในกลุ่มผู้สูงอายุด้วย ข้อที่ 4 ต้านอนุมูลอิสระ ต้านอนุมูลอิสระอย่างไรล่ะน้ำใบเตยมาฟังกันเลย มีงานวิจัยทำการศึกษาคุณสมบัติการต้านการออกซิเดชันของสารสกัดจากใบเตยหอม พบว่าสารสกัดใบเตยหอมมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทนความร้อนได้ จึงอาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสารต้านอนุมูลอิสระสังเคราะห์ในอุตสาหกรรมอาหารยอดเยี่ยมจริงๆเลย ถ้าเราใช้ใบเตยให้ถูกวิธีเราก็จะพบแต่สิ่งที่ดีๆ ข้อ 5 ช่วยขับปัสสาวะ โอ้โห ใบเตยช่วยขับปัสสาวะได้อย่างไร พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าหลายคนบอกว่าพี่ปลานี่หน้าร้อนเนี่ย เราจะทานน้ำอะไรดี แน่นอนค่ะ น้ำสะอาดหรือน้ำธรรมดาเป็นน้ำที่ดีที่สุด แต่หลายคนบอกว่าบางทีก็อยากที่จะทานน้ำหอมๆหวานๆบ้าง แต่ย้ำนะคะ ย้ำและย้ำ น้ำหอมหวานอย่างไรก็ตาม เราต้องไม่ใส่น้ำตาลมากเกินไป เพราะการที่เราใส่น้ำตาลมากเกินไปจะทำให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงได้ แล้วเรามาดูประโยชน์หนึ่งในนั้นที่เราควรคิดถึงคือน้ำใบเตย ใช่เลย ใบเตยช่วยขับปัสสาวะ ต้นเตยหอมมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นการบีบตัวของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการขับน้ำ เพียงแต่เราใช้ส่วนของต้นหรือรากมาต้มน้ำดื่ม ก็กลายเป็นสมุนไพรแบบง่ายๆที่ปลอดภัย ช่วยขับปัสสาวะในผู้ป่วยที่มีปัญหาได้ คราวนี้เราเห็นประโยชน์ของใบเตยแล้ว อุ๊ย พี่ปลา พี่ปลา แล้วใบเตยเราต้องมีข้อควรระมัดระวังอย่างไร อันนี้สำคัญมากนะคะ หลายคนเขียนข้อคำถามมาบอก โอ้ย พี่ปลา อันนั้นก็ดี อันนั้นก็ใช่ แล้วเราจะกินยังไง กินทุกวันเลยได้ไหม อุ้ย กินเป็น 3 เวลาหลังอาหารเลยได้ไหม หรือเราควรจะกินอาทิตย์หนึ่งกี่ครั้ง วันนี้พี่ปลามีคำตอบในเรื่องของน้ำใบเตยให้ ข้อควรระวังในการใช้ใบเตยมีอะไร มาฟังพร้อมพี่ปลาเลย แน่นอน ข้อควรระวังในการใช้ใบเตย เตยหอม ไม่เหมาะสำหรับการรับประทานในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภาวะไตเสื่อม โรคไต ไม่ว่าจะเป็นโรคไตเรื้อรังหรือโรคไตเฉียบพลันก็ตาม รวมไปถึงกลุ่มผู้ป่วยโรคเบาหวานที่มีภาวะแทรกซ้อนไปที่ไต หากต้องการบริโภค ต้องได้รับคำแนะนำและอยู่ในเกณฑ์การควบคุมหรือการดูแลของแพทย์ เนื่องจากผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของไตต้องจำกัดปริมาณน้ำที่ได้รับ การนำมาใช้ประโยชน์เพื่อสุขภาพด้วยวิธีชงดื่ม อาจทำให้ได้รับน้ำมากเกินไปจนทำให้ไตทำงานหนัก เกิดเป็นอาการอันตรายรุนแรงได้ ที่สำคัญมากๆเลย พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า เตยหอมเป็นพืชสมุนไพรธรรมชาติที่อยู่คู่ครัวไทยมาช้านานแล้ว สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรุงอาหาร การสร้างสรรค์รสชาติและสีสัน เรียกว่าใช้บำรุงสุขภาพ ใช้บำรุงสุขภาพของเราได้ แล้วก็นอกจากบำรุงสุขภาพดูแลผิวพรรณเรื่องความสวยความงามก็ล้วนให้สรรพคุณที่เด่นชัด การใช้ประโยชน์จากเตยหอมโดยเฉพาะการนำไปด้านการรักษาควรได้รับคำแนะนำจากแพทย์ ใช้การรักษาควบคู่กับแผนปัจจุบันได้ ที่สำคัญใครที่มีปัญหามีโรคประจำตัวหรือไม่ไรก่อนที่จะใช้เตยหอมพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า เราควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อแพทย์เขาจะได้ดูว่าเหมาะกับโรคของเรา การดูแลตัวเองของเราหรือไม่และสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อย่าลืมกลับมาดูแลสุขภาพของตัวเอง และหนึ่งในนั้นสมุนไพรไทยที่เป็นสมุนไพรธรรมชาติเตยหอมมีประโยชน์มากมาย แต่ที่สำคัญย้ำและย้ำและย้ำการที่เราจะชงน้ำต้มน้ำเตยหอมอะอย่าใส่น้ำตาลมากเกินไป เพราะว่าถ้าเราทานเข้าไปสะสมมากๆ ก็เป็นการเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด และที่สำคัญสำคัญมากๆเลย อย่าลืม ถ้าใครมีโรคประจำตัวต้องดูแลรักษาต่อเนื่องกับแพทย์ที่เรารักษาอยู่เป็นปัจจุบัน ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา